ก้องซด
พชร์มู
แล้ววันนี้เป็นกระแสร้อนมากๆพี่พศ
นะครับ ใช่
เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่มีท่านหนึ่งไปเล่าเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับการดูดวง โดยโดนทำของแล้วก็โดน
อืม ขโมยดวง
ขโมยดวง
อื
เออ
ม
เกิดประเด็นมากมายพี่พศขา
นี่คนคนที่เขารวยๆเขาอยู่ไหนกันนะฉันจะไปขโมยเขามั่งดวงอ่ะ
ขโมยได้จริงไม่ได้จริง
ขโมยดวงอ่ะ
วันนี้เราเชิญมาอีกคนหนึ่งพี่พศ
เหรอ
ชื่อ
อืม
อะไรคะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
หมอโน้ตปลุกดวงค่ะ
มองไม่เห็นนะคะ อ๋อจ้ะสวัสดีครับ
นี่หมอโน้ตบุ๊กปลุกดวงสวัสดีค่
สวัสดีครับ
โน้ตบุ๊กปลุกดวง
ะ อ่า
อืม
เขาบอกว่าพูดเรื่องนี้เรื่องขโมยดวงใน TikTok เนี่ยมีคนดูกว่าห้าล้านวิว
อืม นะ
ค่ะ
อ่ะให้คุณพจน์อานนท์ถามคนแรกเลยค่ะ
อืม อืมหมอโน้ตเป็นหมอดูที่ดังมากใน TikTok มีผู้ตามอ้าว
ผู้ติดตาม
ฉันมองไม่เห็นน่ะ
มีผู้ติดตาม
ก็
ผู้ติดตาม
ก็ถามก่อนว่าหมอโน้ตเนี่ย ดูดวงด้วยศาสตร์อะไรครับ
เออ
ปกติเราโน้ตดูสองสองศาสตร์ศาสตร์แรกก็จะเป็นไพ่ยิปซีอีกอันหนึ่งคือจะเห็นเป็นภาพสำหรับแบบเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาดูนะฮะก็จะเห็นเป็น
อืม
อืม
ภาพว่าแบบ มันจะเห็นเหมือนเป็นจอเล็กๆว่าคนนี้แบบผ่านอะไรมาบ้างชีวิตเขามีเรื่องราวอะไรหรือว่าเรื่องที่เขาต้องแก้ไขคือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงดูทั้งไพ่
อืม
ไพ่ด้วย
แล้วก็เห็นเป็นภาพเกิดขึ้นในจิตอย่างเงี้ยเหรอ
สื่อดูสื่อแบบ
ค่ะ
นั่งจ้องหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
คืออย่าง ก็ปกติแล้วจะดูออนไลน์ประมาณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ก้องพี่พศโน้ตจะไม่แบบว่าไม่ได้ให้คนมาดูอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
มาเจอตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าระหว่างดูคือเราใช้สมาธิเยอะมาก
อื
อืม
ๆค่ะมันก็จะเห็นเป็นภาพของคนคนนี้บางทีจะจะได้ยินอาจจะได้ยินเป็นเสียง
ม อ่ะเหรออย่างนี้เรียกว่าสื่อสารทางจิตได้ไหม
ก็ถ้าคนอื่นจะเรียกจิตสัมผัสแต่ว่าตัวโน้ตอะโน้ตรู้สึกว่ามันใช้คำพูดว่าจิตสัมผัสมันดูงมงายอะ
อื
อืม
ม
<laughs> ค่ะ
เริ่มเป็นตั้งแต่เริ่มรู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆดูจริงๆดูดวงเป็นตั้งแต่แปดขวบ ตั้งแต่แปดขวบครับดูไม่ได้มีใครไม่ไม่เคยมีคนสอนไม่เคยเรียนตำราอะไรเลย
เขาบอกว่าแม่นยำมากมีคนถูกดวงด้วยนะ ถูกรางวัลด้วยนะ ที่หนึ่งที่สองเลยนะเขาบอก
เหรอ
มีค่ะก็ไปดูในเพจโน้ตได้ก็มีลูกดวงที่แบบถูกรางวัล
อืม
เออ
ที่หนึ่งมากสุดก็คือจะมีเก้าใบห้าสิบสี่ล้าน
เออ
อืม
ฮะ
ใช่ชื่อคุณดีเซลนี่จำแม่นเลย เป็น
เก้า
อืม
ลูกดวงเป็นลูกดวงจากการที่แบบว่ามาดูแล้วก็เรื่อง
สิบสี่ล้านเหรอ
ไม่ต้องทำงานแล้วไปดูกันดีกว่า
ทักษะสีอะค่ะ อุ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนคือตั้งแต่โน้ตดูมามันมีแค่ไม่กี่คนเองเพราะว่าดูมาหลายเคสหลายพันเคส
เหรอ อืม
น้องโน้ตบุ๊กแล้วไอ้ไอ้บอกแก้ไขดวงอะ
ค่ะ ก็ให้เขาไปทำในส่วนที่เป็นเรื่องมูเตลูที่ทำด้วยตัวเองเราไม่มีของโน้ตจะไม่มีการทำพิธีอะไรเลยจะมีแบบว่าให้ไปทำว่าคุณจะเหมาะกับการที่ไปทำบุญที่ไหนใครบ้างที่ควรจะไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเฉพาะบุคคลว่าคนนี้ควรทำที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยฮะ
เป็นยังไง อื
แต่ว่าจะไม่ถ้าสมมติเป็นพิธีพิธีรีตองพิธีกรรมที่ต้องมานั่งตั้งบายศรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องเราเป็นคนทำเป็นเจ้าพิธีเพื่อแบบเก็บเงินลูกดวงเยอะๆอย่างเงี้ยโน้ตไม่ทำ
ม อื
อืม อ่ะมาคุยเรื่องที่เป็นกระแสดีกว่า
ม
ค่ะ
อ่ะ
มีการขโมยดวงได้จริงไหม
เออ
เคยคือมาได้ยินจริงๆอ่ะคือก็จากน้องปอยที่มีเรื่องตอนเนี้ยฮะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวโนรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องทำของเนี่ยมันมันคือมันมันต้องมีหลายเหตุปัจมันมีหลายเหตุปัจจัยใช่มันมีหลายเหตุปัจจัยว่าจะทำของใส่ใครจะแต่ว่าทำของเนี่ยได้ยินแต่ขโมยดวงเนี่ยไม่ได้ยินที่เนี่ยครั้งแรกจากจากน้องที่เล่าน้องปอยเนี่ยฮะ
มันมีมานานแล้วทำของ อืม อืม
น้องโน้ตบุ๊กคิดว่าขโมยได้จริงไหม
อืม
งั้นหนูอยากเป็นไคลี่เจนเนอร์หนูอยากเป็นคิมคาเดเชียนหนูก็ขโมยดวงคิมคาเดเชียนได้อย่างงี้สิ
อืม
อ๋อ
มันต้องมีบุพกรรมร่วมกันคือแบบอยู่ใกล้ชิดกันหรือว่าแบบกินของหรือว่าคนที่แบบอยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวต้องสัมผัสอะไรสักอย่างหนึ่งรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่างเงี้ยมีโอกาสทำได้แต่ว่าถ้าจะมานั่งขโมยดวงคนอื่นไปทั่วอย่างเงี้ยอุ้ยหนูขโมยดวงพี่พศหนูอยากเป็นผู้จัดเป็น
อืม อืมโอ้ยอย่า
พุ่งกลับพอย
ผู้กำกับ
มาขโมยอย่าขโมยดวงพี่ตอนนี้ดวงกำลังหงุดหงิด เออ
มันมันมันน่าค่ะ
เอ๊ะ ไม่แต่เขาก็นี่ไงเขาก็มีการพาไปบ้านพูดคุยกินข้าวเรียกแม่เรียกลูกนี่ไงมันไม่ได้เหรอลูก
อืม
หนูส่วนตัวหนูคิดว่าถ้าสมมติเป็นในในเวของการแบบขโมยดวงเขามาเลยอย่างเงี้ยก็คือเท่าที่น้องเล่าน้องปอยเล่าอะนะคะคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าเขาไปอยู่กินที่นี่เขาไปใช้ชีวิตที่นี่หมอดูขอทุกอย่างที่เป็นข้อมูลของเขาเลยรู้ยัน identity ของเขาว่าเขาทำอะไรบ้างอยากรู้เรื่องส่วนตัวแบบทุกเรื่องเลย ก็มีโอกาส แต่ว่าจริงๆคืออาจจะไม่ใช่แบบว่าขโมยดวงมาเลยแต่ว่าเป็นการกดดวงเพื่อที่ทำให้เขาแบบไปหาคนนี้พอไปหาทีนึงแล้วดีขึ้นก็ต้องไปอีก
อ๋อหมายถึงกดดวงอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่กด
อ๋
อืม
ดวงทำให้แย่ทำให้แบบ
อ
ทำให้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอไปหาทีนึงอุ้ยดีขึ้นเราก็อยากกลับไปหาเขาอีก
อืม
หนูทำบ้างครับป่ะ
หนูหนูทำไม่เป็น
เหรอ
<laughs> ไม่สามารถทำได้ค่ะ
อื
อืม
ม